อยู่ข้างใน
สวัสดีครับนี่ก็ช่างพงกกอกนะครับ
ไฟช็อต เพราะว่าเขาอยู่กับช่างไฟ
มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนี่ครับ
ด้านนี้นะครับ
ลากสาย
เราก็จะทำการ
กัปตันนะคะ
นั่นก็
ปรับพื้นนะครับ
ตรงนั้นน่าจะเป็นสะพานไฟเนาะ
ปรับพื้นเพื่อที่
กัปตันดัมซิ่งนะครับ
สะพานไฟ ตัวตัดไฟอยู่ตรงนั้น
เทปูนนะครับ
แล้วก็
ตัวตัดไฟจะอยู่ตรงนี้ครับ
เดินสายมาเลยครับเดินสายมา
นี่คือสวิตช์
จุดต่างๆเนาะก็โยงขึ้นบนเหล็กเลยนะครับนี่
หายไปแล้ว
ก็ด้านนี้ออกมา
โยงขึ้นบนเหล็กเหมือนที่ผมว่านะครับ
นะคะเน็ตหมุนนะคะ
นะ
นี่ครับจะเป็นสวิตช์แล้วกับปลั๊ก
ก็คือเราไม่ต้องใส่ท่อไม่ต้องใส่อะไรเลยใช่ไหมช่าง
มันจะมีไอ้นั่นอยู่ครับเพราะว่าแม่บอกว่าอนาคตคือมันยังไม่แน่นอนไงเกิดรื้อก็ต้องรื้อกลับไปเลย เราไม่ได้เดินถาวรนะครับ
อ๋อ
คือ ผมจะทำดีที่สุดการเชื่อมต่ออะไร ให้น้อยที่สุดนะครับ
ครับ
และก็ประหยัดที่สุด
อืม
save รายจ่ายลง
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าหลังนี้ก็คือทำแบบ safe ที่สุด
ครับ save ที่สุดครับ
อ๋อเพราะปกติมันต้องมีท่อมีอะไรเนาะ
ก็ save ก็ไม่ safe นะครับห้องหนึ่งมีปลั๊ก3จุดนะครับ1นั่นจุดนั่นครับ แล้วก็ 2จุดนี้แล้วก็ตุนจุดนี้
อันนี้ อันนี้คิดค่าช่างนี่จุดละเท่าไหร่ครับ ปกติ
ถ้าปกติจุดละ250 บาท
อ๋อ อ๋อใช่ไหม
ครับ
ปกตินี่เราต้องมีเป็นท่อเป็นอะไรเนาะ
มันก็ต้องร้อยท่อครับแต่ว่าเรา save คือ
ร้อยท่อ
ถ้าช่างทำเองนี่ มัน save การ save มันจะ แน่นอนกว่า
อ๋อ
ถ้าปล่อยลูกน้องทำมัน
สีบ้า
จะหละหลวม
มาแต่เช้าเลยวันนี้
อันนี้เราก็ต้องทำแบบให้แน่นอนนะครับ
ครับผม
ช่วงรอยต่อ
เนี่ยครับก็เดินไวนะแป๊บเดียวห้องเดียวเสร็จเลย ห้องฝั่งนี้
กะประมาณ4 โมงผมก็กลับแล้วเสร็จแล้วครับ
โอ้
4 โมงเย็นเนาะ
สายไฟก็ใช้เบอร์ขนาดปกตินะครับนะทั่วไป
4 โมงเย็นครับ <laughs> เนี่ยครับ
ที่ว่า4 โมงเช้า
เนี่ยจุดนี้ก็เนี่ยด้านนอกก็จุดนี้1จุด แล้วก็จุดนั้นจุด1จุดปลั๊กนะครับ 1จุด
อื ม
หลอดไฟก็นี่ก็1จุด
ครับ
ที่ผมวางไว้นะครับ
ก็เดินง่ายเนาะเดินระบบนี้
คือมัน save นะครับค่าท่อก็
ช่างเดี่ยวไม่เอากล้องเข้าไปข้างในที่ทำงาน
อืม
FC จะได้ดูทำงานด้วยนะคุณสายสุนี
นี่ครับ ดูนะบรรยากาศ
ม
นะ
ั
สายนี้ก็
นแคบครับห้องมันแคบ
ท่าน
ห้องมัน
มุม
ก็มาเริ่ม
แคบ
มันไม่กว้างผมออกมานี่แล้วมันจะอันนั้นครับ
แล้วเนาะ เดินระบบเดินอะไรก็เสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะดูช่างเดี่ยวนะคะเดี๋ยวแม่บ้านจะค่อยๆเลื่อนนะคะแต่ว่า
คิดว่าน่าจะเรียบร้อยเนาะในส่วนของ
ครับ
กล้องของช่างเดี่ยวหมุนนะคะหมุนติ้วติ้วเลยแม่บ้านคอยดูให้อยู่ตอน
ไฟ บ้านแม่หอมนะครับ
ครับขอบคุณ
นี้นะคะ
ช่างเดี่ยวลุยเองครับผมนะ
มากครับ
ก็เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะคะมีอยู่ 5-6
นี่ครับ
อันนี้ช่างเพิ่งทำเมื่อเช้าใช่ไหม
คนนะคะ ที่ดูอยู่แต่เน็ตหมุน
เมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้เนี่ยนะ
นะคะเน็ตหมุนเลยหาย
ครับ
โอ
หมดเลย
อีก้ชั่วโมงหนึ่งมาดูแล้วครับ
ค่ะนะคะ
ชั่วโมงกว่าๆดูนะครับเดินไป
สวัสดีนะคะ คุณสายสุนีด้วยนะคะสวัสดีนะคะ
ถือว่าไวมากนะ safe แบบ safe นะครับระบบ safe ตรงนี้
ก็เดี๋ยวแม่บ้านจะค่อยๆตามนะคะค่อยๆตามช่างเดี่ยว
มันจะไป save ได้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 แหละครับ
ว่าโอ้ยซื่อเลยช่างเดี่ยวอ่ะ
ถ้าเดินระบบนี้ เราก็เอาเงินส่วนต่างที่เรา save ลงมาน่ะไปทำอย่างอื่น
อ๋ อ๋อคือ save ค่าใช้จ่ายลงมาประมาณ4,000 ถึง 5,000
ใช่
ก็คือเอาส่วนนั้นมาจ่ายค่าช่าง
ใช่ครับถ้าเดินระบบท่อนี่
มันมืดนะคะเมื่อกี้นะคะแอดปัก
ถ้าคิดระบบท่อนี่มันจะมี connector PVC บล็อก
ปักแสงให้แล้วนะคะ
กันฝน PVC แล้วก็เกลียวปล่อยพวกก้ามปูเนี่ยตัวหนึ่งก็ตัวละ5
อืม
บาทละ แล้วห้องขนาดนั้นน่ะใช้น่ะระบบขนาดนี้น่ะ ต้องใช้โอ้เป็น เกือบ เนี่ย ห้องกว้างขนาดนี้น่ะ
น่าจะเป็นพันตัว
ก็ไม่ถึงหรอกครับประมาณ400-500ครับ
ไม่ถึงเนาะ
400-500เฉพาะก้ามปูก็เอา5 คูณนี่ครับ
ใช่ หนึ่งถ้าสมมติว่า1,000ก็5,000
ใช่
ก็ขนาด
ถ้า 500ก็2,500
ใช่เนี่ยก้ามปูนะครับก้ามปูล็อกท่อนะครับ
เฉพาะก้ามปู ใช่
ผมก็เลยคิดตีโจทย์ว่าสมมุติว่าแม่บ่าวหอมย้ายกลับบ้าน จะเอาของกลับปุ๊บ ใช่ไหม
ไม่ต้องรื้อเลย
มันก็รื้อมันก็ง่ายขึ้น
อืม
หนึ่งง่ายขึ้นแล้วก็ ทำแล้วรื้อรื้อแล้วทำมันก็
ไม่มันอันนี้คือว่ามันเป็นงานระยะยาว คือแม่หอมจะอยู่อีกยาว
ระยะยาวมันก็เราก็ต้องดู save ให้ ที่สุดอ่ะ
อ๋อ
ผมอยู่นี่ไม่ต้องกลัวครับ
ครับผม
ถ้าผมไม่อยู่ก็
บ้านผมอีกหลังนึงอยู่ที่ท่าพนมเด้อไปเดินระบบไฟให้หน่อย
ครับหมูหัน2 ตัวพอแล้วครับ
จัดไปครับไม่มีปัญหา
ตัวละ40,000
โอ้โห หันกล้องหนีก่อน
<laughs> ว่าจะจ้าง
โอเคนะ
ไม่จ้างทีครับคนเนี้ยครับคนนี้ปากหวานตลอดนะครับ แม่ยกก็เยอะปากก็หวานลูกก็หล่อโอ้ยผมหันกล้องหนีดีกว่าครับ
บรรยากาศล่าสุด ที่เรา ประมาณนี้นะครับนะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะเร่ง
ไม่คุย
เดี๋ยว FC ผมหายไปอยู่กับเขาหมดหมด
ทำในส่วนของห้องน้ำต่อนะครับ ห้องน้ำฝั่งนี้ก็คือ
ช่างเดี่ยวนะคะ
นี่ก็แม่บ่าวหอมนะครับ
ช่าง
ท่อมัน
กำลังดูแลช่องให้ผมอยู่
ชาแนลนะคะหมุนอีกแล้ว
กั้นฝา
นะครับ
เนี่ยเมื่อวานเราต่อตรงนี้ออกมาประมาณ2
เนี่ยคอยดูอยู่เนี่ย
เมตร
ทำงานคนเดียวนี่ต้องทำชั่วโมงหนึ่ง
มาแล้วครับคุณสีบ้าน
พักสัก
อ๋อไปทำงานนะคะ
20 นาที
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ทำงานบัตร หมุนอีกแล้ว
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะ
หมุนตีกันหรือเปล่าปูเทียนนะคะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
กดให้แล้วขอบคุณค่ะปูเทียน64นะคะ
เสียงใครครับแป๊ดแป๊วแป๊ดแป๊วแป๊ดแป๊วฟิวฟิวฟิวมาเหมือนร
เสียงแม่บ้านช่างพง
ถทัวร์ 99เลยครับอ๋อครับแม่บ้านช่างพงมาแล้วครับ สวัสดีครับ
มากินข้าว
รู้สึกจะอารมณ์ดีนะวันนี้นะหยอกคนนั้นหยอกคนนี้แสดงว่า
แสดงว่าอะไร
ถูกกันแล้วครับพาพี่นี่นะ
ไม่หรอก
อ้าว ไม่ถูกสักทีอะไรวะ นะครับ นั่นก็คือแม่มาต่อยนะครับน้องนุ่งรักกันนะครับ
เราก็กำลังทยอย
แก๊งนี้เขาจะแบบ
แม่มาคอยนะคะข้าวต้ม
ร้องเพลง แต่ตาไปถึงที่
ผมเห็นแล้ว
โทรมาบอกอยู่เมื่อคืน
มีคนถามว่าผม
กำลังจะนอนประมาณ
ทำไมไม่มีลูกน้อง
ที่บอกพี่นุ่นเพิ่งจะ4 โมงเย็น
อ๋อนอนแล้ว
ใช่
โอ้ยรอกินปลา ชาติไหนจะได้กินเนาะ
มาดูคนสวยแห่งซอยเศรษฐีกินข้าวครับ นี่ก็เพิ่งมันมานะครับเพิ่งดีกันกับผัวนะครับ
ตำหมักถั่ว
<laughs> นี่ก็เป็นแบบนี้แหละครับแก๊งนี้เขาจะแรงมากครับหยอกกันแรงมาก แต่ไม่มีอะไร อย่าดราม่านะครับ
บ้านพี่อ๋อรู้เอาเลยปะตัน
เขาทำอะไรนะ
ครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับนะ
ตัน
ไม่ถ่ายครับไม่ถ่ายครับ
อยู่กันที่ซอยเศรษฐีอีกแล้วนะครับผม
ไม่ทันแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นกับบ้านพี่โอครับผมตอนนี้
คุณเป็นไรครับ
ทำอะไรเอ่ย
อันนี้มันเยอะเนี่ยจะกวดออกนี่นะ
อ๋อมันไปติดอุดรางน้ำเหรอพี่
เต็มเลยอะไรเนี่ย
สงสัย
ต้องรื้อออกแล้วเนี่ย ใช่ไหม
นี่นะ
กวดออกเต็มไหมเนี่ย
ผมแนะนำนะ
นี่มันยัดเต็มไหมเนี่ย
ต้องไปซื้อผ้ามาครอบหลังคาอีก
ต้องยัดเลยนะ
อันนั้นเหรอ
สลิมอ่ะดึงขึ้นไป
บ่อันนั้น ไอ้
ตก
นั่น
นี่พี่อ๋อเราดึงให้มันสลิมหน่อยให้มันระดับสูงกับตัวนู้น
ไอ้นั่นนะไอ้นั่นน่ะ
ดึงให้ระดับสูงเสร็จให้มันไหลไปนู่นเลย
หญ้าเทียมนะ หญ้าเทียมนะ หญ้าเทียมนะ
หญ้าเทียมก็ได้ ดึงให้มันระดับสูงเลยนี่เวลามันตกปุ๊บมันก็จะไหลลงไปเลย
นี่ครับคือผู้ช่วยครับน่ารัก
ไหลไปฝั่งนู้น
เขาไม่ให้ถ่ายเราก็ ไม่จะพยายามไม่ถ่ายนะครับ
เดี๋ยวเขาขึ้นไปดูบนหลังคา
แต่เขาก็บอกช้าเกินไปนะครับ
อันไหนน็อตตัวไหนนี่เคยตัวนี้ก็ไม่ใช่ตัวนี้หรือเปล่านี่
เปลือกยางนะครับเปลือกของหมากยางเนาะ
1 2
มันตกลงมาแล้วมันขึ้นไม้คาที่รางน้ำนะครับ
อุ้ยเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วเหรอ
ไปครับ
นี่
บ่อยเหลือเกินนะวันนี้นะ
ข้างบนนู่น ตกลงมาปุ๊บมันก็ไปค้างนะครับพี่หอก็เลย
วันนี้เนี่ยรู้สึก
ไอเดียวมา
จะพวกเราจะเจอกันบ่อยนะครับ
ทั้งวันนะวันนี้นะ
เจอกันจนเบื่อครับ
ทั้งวันทั้งวัน
ก็มาทำไฟนะครับเริ่มแล้ว ส่วนรายละเอียดก็ ถือว่าไม่ได้คุยนะครับเพราะผมเป็นคนวางระบบทั้งหมดนะครับ เจ้าของบ้านไม่เอาก็ต้องเอาเพราะว่าผมวางระบบไว้ให้แล้ว
แล้วแต่ ระบบนี้แล้วแต่พี่เดียว
ครับ ระบบมันจะ คือ อย่างที่รู้ๆนะจะให้ทำโน่นทำนี่นะทำได้แต่ว่ามันก็ต้องดูงบ สมมติว่าทำนี้แล้วมันงบมันบานออกไป
น้ำเราไปไหนแล้ว
5,000 เงี้ยตัดงบตัวนี้ออกมาปุ๊บเราไปทำอย่างอื่นได้อีก เกือบทั้งหลังนะ
มา
ไม่เอาข้าวครับ
ยังไปทำฝ้าเพดานนี่เราเพิ่มอีก 5,000 แล้วได้หลังหนึ่งละ
จ้า
นะของหน้าบ้านลุง
ใช่ไหมครับใช่ไหมช่างพง
มัน ไหลแล้วก็รีบ
อะไรครับ
ทำไมหันหน้าเข้าหากัน
วิ่งไปทันทีนะครับ
หันหน้าเข้าหากันครับ
เมื่อวานเนาะ
รักกันแล้วเหรอครับ
ที่หลายคนก็เห็นอยู่
รักตลอดครับ
ก็อยู่ตรงนู้นแหละเหลือบไปเห็นนะ
ผมได้ยินข่าวว่า
อยู่ในใจเสมอ
ครับรถ
หันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้นหันห่น้า
หูบ
ต่ออะไร
เอาหันหน้าไปนู้น
ไอ้ตัววิ่งออกไปเลยนะ
น้าเถ่าวะไหม นี่ครับสองผัวเมียเขาถูกกันแล้วครับ คนอื่นก็อย่าไปยุ่งนะครับกัปตันออกห่างๆหน่อย
นี่คืองานปล้น
โอ้ไม่มีโอ้
ประมาณนี้นะครับผม
ฮะ
ไม่มี
เมื่อกี้แป้งอะไรกินเนี่ย
แบงค์พัน
นั่น
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวจะขออนุญาตทานข้าวต้มก่อนเนาะ
ว่าไม่มี
เดี๋ยวขออนุญาต
แม่ของก็กำลังทานข้าวนะครับมีปลาทูด้วยนะครับนี่
หมูปลาทูกับหมกไก่ใส่
เนี่ยครับมือที่สามเขาเรียกว่ามือที่สามครับเนี่ย
มื้อเช้าของเราก็ประมาณนี้เนาะ
แล้วก็ตำถั่ว
ผมไปก่อนครับกลัวจะเป็นมือที่สาม
ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ
ก็ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่างเดี่ยวนะครับเดี๋ยวจะทำงานต่อแล้วครับ นะครับ สวัสดีครับ